เอาเอาเดี๋ยวเอาก็ระวัง
โอ้
เอา
โอ้
ไป
เนี่ยเออแตกหมด
ไปอบรมมาก่อนไปซื้อไหมเหรอ
เอา
เอา กุฏิไหน
ไปดิ
นี่ขอโทษโทษโทษ
เจ้าเก้าวัดหรือว่าเก้ากุฏิ
เขาคุยกัน
เก้ากุฏิ เออ
เราวัด
เออ
บอกเก้ากุฏิเอาวัน
เออเก้ากุฏิก็ได้ก้า
เออ
เราวัด
เออเก้าวัดกับเก้าวัดอ่ะ
เอาไป
แล้ววัดไหนต่อเดี๋ยว
สองสอง
อ๋อ
เออเนาะเจ้าว่าเออใจกัน
จ้ะ
เอาทุบไป้โอ้
โอ น้ำเลยครับ
โอ้โหเขา เอา
อ้าว
เอาถึงละ
ถึงละ
เอาเอาไปเลย
อ้าวไป
โอ้เป็นบุญกินบุญตานของ พี่หนานแบง
เนี่ยมันสองแต่งงาน
<laughs> สองเหรอ
สองแต่งงาน
พอ
เอาไป
โอ้
อ๋อ
<laughs> เอาไปเลย
เออมันเป็นดีอย่างนี้แป้งนี่พี่โป้มใส่เข้านี่
กล่องโพ่แล้ว
โอ้ยมด
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้แปลกขวา
แล้วก็ขึ้นกันของมาโหลีเดี๋ยวนะ
ก่อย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 
เอาหมาเลยก็
โอ้ โอ้ เอาโอ้
หมาอะไรตันกันนี่
เอา
เอา
เอาไปก่อนนี่ก็
บอกว่าพี่จะได้ยู่อ่ะมักก้านี่
ฮะ เอาเอาได้แต่เอาได้แต่
เอาไปฝักซับเดียนเตี้ยเอามัน โคตรก่อน
รถแม่เอา
เอาละ
เอา
เอา
ลองของมันเลยเอา
หมาอะไรเลยเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเอาละเอาละเอาละ
เอา
เอาเอาหมาอะไรก็
เอา เอา
ผ้าตลาดตันนะครับ
เลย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  สายผ้าก็
สายผ้าสลาตันกันละ
ดูว่าพี่สายผ้า กันดูว่าสายผ้าตลาด
ค่อยๆค่อยๆเด้อค่อยเด้อ
ตันดูอ่ะ
แบบนั้น
โอ้ท่านพี่โตน่ะ
เอา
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 เอา เอา
อ๋อเบาแน่เลย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันค่อยกัน
ราคาแดงมาเนี่ย
ฮะ
ว่าสำนักงานเขาไม่นี่เนาะ
เอาเอาขึ้นได้แล้วกันเดี๋ยวกระเป๋า
แต่
เอา
เอา
ไปก็นี่
ไปแล้ว
แน่นอนอยู่นะเนาะ
พวกแกแน่นอนแต่สเตอร์วงลีนะ
สเตอร์เหรอ
สเตอร์วงลี เตอร์ทางนี้กันได้เป็นวงลีเคี้ยวอะไรเคี้ยวก็งกอีก
โอ้รถแห้งเลย
รถแกแห้ง แกสองก็ดิ แกหนึ่งดิ
ดูมันครับ
อันนี้แกอย่างนี้ แกสอง ขึ้นดอยยังสูง แกจะอวดว่าลูก
เดี๋ยว
ลูกแกไงเนาะลูกนั่น
ลูกสเตอร์วงลี
โอ้ลูก
อ่ะไว้ มาได้มันจะครบเก้าวัดเนี่ยก็
ว่า
คนว่าจะเตียงแล้วก็รักได้สองวัดมาถึงเนี่ยเอาเจ๊งนี่ก็
อย่าเอาแค่นึงละ
แค่หนึ่งแล้วหลุด
ล้อแฝดแต่ก่อนดีกว่า
อันอันเอาเอาเอา
มาโอ้โห ยกหน้า
มันมีห้างเนี่ยกินโต๊ะจันห่อห้างก็เดียวไง
เอาไปหวานเจ้าหน่อยมาตาน
เรามาตานไปว่าเราเราเลยตานแม่
ร้านหน้าเป็นแม่ผี
ไปจะไปทีบนะตกนะ ตกนะ
เอาดิดิเอาดิดิเอา เอา เอาเอาละอย่ามาสั่น ฮะ
มือแก้มขอแก้มแป้
นะ
สั่นหมด
เอา ละไปละไปละ
ไปละ
ป้านอย่าไปปิด
เอาเอาเอาให้สมาลงเอาเอา
เอาเทปของเรานมเดี๋ยวแกว่า
เหตุคนละนงอันนั้นมันเหือแข็ง
เออ
เอา
อันนี้
โอ้เราออนอยู่หันไหนเบาๆ
ค่อยๆ อันนี้มันเทปพลพีดูนี่ขับรถนี่
กุฏิไหนนะ เอา
โอ้
เอา กุฏิไหน
อ่าอันนี้ว่าสองจอมน้อง
อ่า
เอารถเก่งไหมอย่างดีๆเบก
เนาะ
มันแปง
เนาะไหนก็
สมันแปลง
แล้ววัดอยู่ไหนเออเราเจ้าวัดอยู่ไหน
โอ้วันนี้วันนี้หวยออกนี่
เออ
รถกันนี่เนอะถ้าซื้อซื้อมาซื้อแล้วได้มาแบ่งผมด้วยเนอะ
เอา สองป้ารถแกแห้งเนาะอ๋อมันเป็นอันนี้ล่ออย่างก็ล่อวิบาก
เราวิบากโลขอโทษ
นี่ยางสิบล้อ
แต่ยังเบาอันเท่อันมาไก่มือเออ ไปเอาไก่ไก่ไว้กัน
เอาไปห้องหาหลวงพ่อเหรอ
เออหาพ่อ
อะไรอ่ะ
ถวาย
ถอย
พระเจ้ามาอยู่ ถวายพระเจ้านี่ก็พอวะแกจะไปแล้ววะ
ฮะ เอาแล้วตัวเจ้านู่น
เจ้าอยู่
พระอาจารย์ประโยชน์
ไอ้อันก็คำอันก็ถวาย
อายกอธิษฐานก่อนกะ
อธิษฐานก็ได้อัน
อ๋ออธิษฐานก่อน อธิษฐานเลยพระอาจารย์บนประโยชน์ก่อน
เดี๋ยวก่อนพอถึงย่างเนี่ยเลย
อ๋อ ไหว้สาเลยเอออันน่ะไป เอาวัดต่อไป อันนั้นก็ได้บุญเหมือนกันหมดนะก็เนาะ
ได้ได้เหมือนกัน
แค่ผมไปสอหาตัวลุง
สอบหาทุลุงกับสอบ
อ๋อ
ตอนนี้ตอนผมนี่
ตอนนี้เราอย่างไว้บอล
ตอนนี้อย่างเอา
ไอ้มาเฮ้ยก็เหมือนห้างเข้านะก็
ให้เขาละ
ไป
เดี๋ยวไอ้ใส่ซื้อเมืองเนาะ
เออเจ้าพอดีใส่ชุดพื้นเมืองเปิดเปิดห้างเข้าพอดีอะ
เข้าวันนี้ เดี๋ยวเขาเป็นแต่เป็นบ้านกันดิ
เออ ไป ไปเลย เพกอะมาจากเพกอะ
เปิดเข้าเป็นมาตั้งแต่
เจ้าพางเข้าพอดีก็มีรุ่นกัน
มีรุ่นกันเนาะมาเนาะ
อ๋อเปิดมีป้อยพอดีกะ
มีปอยพอดีครับ
อ๋อ แม่งนะครูบาชิน่ามาจาก
เออแม่นนะจ๊ะ
อ๋อ
ที่เนี่ย
เนี่ยตีเหรียญที่กี้เนี่ยครูบาชิน่า
อ๋อ
ไปไหว้ครูบาอินโตหรือยัง
ไหนนี่เหรอ
แล้วกินข้าวแล้วกินไหนแล้วกินป้อยนี่บอก
นี่วัดที่ยังนี่ก็
วัดที่สี่แล้วครับเดี๋ยว
วัดที่สี่ เดี๋ยววัดหมุนันแค่น้อยนอนอยู่ในเมืองเนาะ
ครับเมืองแค่น้อย
อ๋อ อ้าวตาน้ำเข้าวัดครับของพี่นันแบงเขา
ว้าว
เอาเอาเลยเอาเลย
อ้าว
เอา
เอา
เอาเอาแล้วก็เอาแล้วเอาเอาเอา ปัด
วัดเข้า
เออแห้งเนาะ
แห้ง
รอบฟรีเลย
นี่
เออรอบฟรีเลย เนาะ
นี่วัดที่สี่แล้วเนาะ
นี่แม่งรู้จักเจ้าวาดมั้งก็ อ๋อ
จังหวัดเลยนะ
แล้วเอาไม้ก็ก็หาก้อย ปัดฟิวลงมาก็กี่
ไม่อยู่ก็แบบ
เอาเลยจอเข้าห่มนี่เออ เออฮันนกุฏิวันนี้ฮัน เออเออเออ ใส่นี่ก็ได้เลยถวายน้ำมัน ไปเลย
สารน้ำติดวัด
<laughs> วัดที่อย่างแล้วก็
เอาวัดที่ห้านะครับนี่ครับ
วัดที่ห้าแล้วเนาะ
นี่ก็แม่นละวัดที่ห้า
ไป
เจ้าอยู่นี่ก่อน มันก็เจ้าให้ก่อน
มันตรงไหนคุณไก่ มีเหรอ ไปเข้าไปเลย ปึ๊บไปวัดที่ห้าละ ยังไม่โยกขึ้นได้
โยกขึ้น
อันนี้วัดที่อย่างแล้วก็
อันนี้วัดที่หกแล้วครับ
หก
หกแล้วครับ
เจ็ดแปดเก้าโอเควัดที่หก
มันโชคหน่อยพอเนอร์ปีเตอร์ขนาดโชคกูนะ
เอา จอดนี่ค่ะจอดไหน น้ำไปคนนั่งหนักกัน
สบายเสร็จแล้วมันจะเป็นไซเบียร์ผมเจ๊กอะ
เจ้าอยู่ไหน
เออนี่เนาะ
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไปไปเลย
ใจอันนั้นเป็นเฮียมาเฮียนเนี่ย
เออเนี่ย โอ้ เอาพักเตียงพอดีไปเลย อ่ะปล่อยไป ยังไง
นั่น
<laughs> ไป อ่าวัดที่ยังก็เนี่ย
อันนี้วัดที่ เจ็ดแล้วครับ
เจ็ดอ้าวเราผลมีซบพอดี
เดินโป๊ะ
โอ้เจ๊อะ เราช่วยเป็นกำกันนะ อ้าววัดหัวควงแก้ว วัดที่ยังแล้วก็แปดแล้วดอก
แปดแล้วครับผม
เอา เอา
เอา
พุ่นก่ะ พุ่นจะพุ่นก่ะ พุ่นจะพุ่นเลย เออ โอเคอยู่ฮั่นนะฮั่นเนาะรองเท้าอยู่ฮั่นรองเท้าพระอาจารย์อยู่ฮั่นไป อ่าวัดสุดท้ายแล้วแบ่งคนแบ่งหนุน
โอ้ยจอดก่อน
ตอนนี้หวาน
เออเจ้านี่เจ้านี่มาละ
โอ้นี่กัน
ตอนนี้นะครับรถไปแล้วเนาะ
เออ
แต่มาลักรถอ่ะ
ฮะ
โอ้ไปไผ่เอาไปไปรถ
นี่เนาะขออภัยไม่ความ
แจรถไปกัน
ระวังสองถึงสาวคุมพาห้ามเข้าเตื่อเทคอนกรีตไม่นะ
นี่เนาะ
ไปแม่
เดี๋ยวจะ เข้าของเปิ่นกันเลย
แม่ย่างไปก็ได้
มันก็ได้อ่ะ เดี๋ยว
ย่างไปฟังพุ่นก่ะ
นี่กัน
โอ้โอ้โอ้ญี่ปุ่นมาเนี่ย
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
โอ้เรียบร้อย
ผมรถไงเข้า
อ๋อผมขึ้นรถใหญ่เข้าแต่แห้งแล้วเนาะ นี่วัดสุดท้ายแล้วเนาะก็เนาะ
โอ้
ว่าวัดสุดท้ายละโอเคเก้าวัดเรียบร้อยเนาะ
ใช่แล้ว เอาวัดเรียบร้อยแล้วครับผม
ไปเลยไปเลย